ไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เฮียไม่รีบเฮียเรื่อยๆ เฮียคะ นี่หนูก็คบกับเฮียมาแปดปีแล้วนะคะ เฮียอ่าคิดว่าไปเรื่อยๆเหรอคะ อืม ขอเฮียศึกษาหนูอีกนิดนึงก่อนนะอีกสักพักนึงค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนคนนี้ ไม่อยาก จะ รีบมีความสัมพันธ์จริงจัง คุณเจอแบบนี้คุณก็เตรียมถอนตัวได้ในปีที่สามแล้วล่ะครับผมบอกได้เลย ไม่อยากรีบมีความสัมพันธ์หมายถึงว่า มันต้องไม่มีความสัมพันธ์นะครับถ้าศึกษาคือศึกษา หลายครั้งที่บ้านเราอ่ะคนไทยอ่ะคำว่าศึกษาก็คืออยู่กันเป็นผัวเป็นเมียได้เลยแล้วก็บอกศึกษากันไม่รู้ว่าศึกษากันยังไงนะเอาจริงมีลูกกันเรียกว่าศึกษากันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า ถ้าเกิดคนเขายังไม่จริงจังกับคุณอ่ายังไม่อยากจะรีบมีความสัมพันธ์กับคุณเขาบอกไปเรื่อยๆโดยที่ตัวคุณอาจจะอยากแต่งงานอยากอยากได้ทุกอย่างแบบว่าจริงจังอยากคอมมิตอ่าอยากให้เขาชัดเจนกับคุณอ่ะ ถ้าตัวคุณทำตัวชัดเจนกับเขาโดยที่เขายังไม่ชัดเจนกับคุณนั้น เขาจะยิ่ง take time ไปเรื่อยๆเขาจะใช้เวลาตรงนี้ไปเรื่อยๆครับสำหรับผู้ชายนะที่ชอบผู้หญิงนะครับเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เป็นเหมือน รางวัล หรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพยายาม เพื่อเพื่อได้มาซึ่งผู้หญิงคนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ย คุณบอกว่า คุณพร้อมจะเป็นของเขาได้ตลอดเวลาโดยที่เขาไม่ต้องพยายาม จะไล่ล่าอะไรคุณก็ตามไม่ต้องพยายามจะแข่งขันอะไรก็ตามในการได้คุณมาผมถามว่า ประโยชน์อะไรในการแต่งงานที่จะเกิดขึ้น คนคนนั้นจะทำไปเพื่ออะไร ไม่มีเหตุผลไหนที่คนได้รางวัลแล้วจะลงไปแข่งอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้รางวัลชิ้นเดิมเป็นคุณคุณจะลงไปแข่งทำไมในเมื่อคุณได้รางวัลอยู่แล้วอะมีประโยชน์ ถูกปะเออเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ โดนดึงเกมนานๆโดนลากยาวนานๆนี่แหละครับเป็นไปได้ว่าเขาหลอกคบคุณเฉยๆอืมและสุดท้ายหลายคู่นะครับคบกันแปดปีสิบปีก็ยังจบได้เพราะฉะนั้นก็ให้คุณไตร่ตรองดีๆถ้าเกิดว่ายาวไปไม่มีความชัดเจนก็ต้องเบรกเกม